ทำอะไรครับเนี่ย
เอ่ออย่างที่ส่งเรื่องมานะว่ายืมสถานที่
ทำอะไรกันครับ
เปิดคลาสสอน
อ๋อ
การแสดง
สอนการ acting อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องแล้วแล้ววันนี้ที่ที่เขาโทรมาจองไว้ในการแสดงของเราอะ
นักเรียนเหรอครับ
เรียนการแสดงฮะ
คุณอะไรเนเน่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
มาเรียนเพิ่มใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
เอามาแล้วครับ
มากับผู้จัดการ
ดีมากเลิศมากเลยครับลูก
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเจ๊นี่คัดสรรให้หนูอย่างดีจะต้องเป็นนักแสดงที่ปังปังปังเว้ยเฮ้ย
เออเออ
จะมาขายขนมปังเหรอครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเนี่ยเลยฮะที่จะมาสอนคุณเอง
โอ้
ในการ
ยิ่งเลย
acting การแสดง
โอ้
ครับผม
หนูลูกเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นดารานำเลยนะคะลูก
ดารานำชายยอดเยี่ยมเหรอคะ
ดารานำเพื่อนๆไปเที่ยวหมอนวดค่ะลูก เดี๋ยวนี้ไปนำอยู่ไหมคะเนี่ย
หยอกผมอยู่เรื่อยเลยนะฮะ
<laughs> แหมไม่เจอกันนานเลยค่ะ
คุณโป่งใช่ไหมฮะ คุณโป่งป่ะฮะ
ไอเวไม่ใช่ตู้รถตู้ จำไม่ได้เหรอคะ
ไม่อยากจะจำด้วยฮะไม่อยากจะจำด้วยฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะฮะผมลืมชื่อของคุณแล้วฮะคุณชื่อ
น้องเนเน่
เนเน่ค่ะ
What
เนเน่
เนเน่ค่ะ
เน่เน่
ค่ะ
เน่เน่
เนเน่
ไปขายลิ้นทิ้งค่ะคุณ
เน่เน่ใช่ไหมคะ
อันนี้เนเน่ค่ะส่วนฉันผู้จัดการของน้องเนเน่
ชื่อ ชื่ออะไรครับ
เฮ้เฮ้
นามสกุลอะไรคะ
ฮ่าฮ่า
พอเสร็จจากงานไทยมาหวานนากัน พอเสร็จจากงานไทยมาหวานนากัน เนี่ยคือ
กูชอบ
ไม่คือ
กูชอบ
เออ มึงอะชอบแต่กูเนี่ยไม่ชอบ เพราะตอนซ้อมก็คุยมุกกันเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าคือ
มาดูมาดูเดี๋ยวพี่เล่นให้เดี๋ยวพี่เล่นให้พี่เล่นให้ดู
ไม่ให้จานโอเคไม่โอเคคือรู้
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ถ้าเกิดผมซ้อมมาก่อนจะได้
ก็เดี๋ยวก็ได้แป๊บเดียว
แต่พอมันจังหวะสุดๆผมก็งง
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
ดิฉันชื่อเฮเฮ
นามสกุล
ฮ่าฮ่า
เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆละกระเป๋ากูเนี่ย
งั้น ก็
ไปไถนาไถอะไรอ่ะ มันก็แค่นั้นนะ
อีกทีหนึ่งคน
ไปแล้ว
พะโถมันไม่ได้ยากเลยคุณขาชื่อจำง่ายๆคุณดิฉันเนี่ยชื่อคุณขาคุณจำนี่คุณคุยกับดิฉันนี่สิคะ
ไปเร็วๆ
จำไม่ได้เลยเนี่ย
คุณต้อง ชื่อคนที่จำง่ายมากค่ะคุณ
โอเค
รุ่นก็ชื่ออะไร
คุณชื่ออะไรนะฮะ
เนเน่ค่ะ
นี่นี่
คุณชื่ออะไรคะเนี่ยคุณชื่ออะไรคะ
คุณชื่ออะไรฮะ อะไรฮะ
คุณชื่ออะไรคะเนี่ย
ฮึบพึ่มฮึบพึ่ม
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณฮึบพึ่ม
ฮึบพึ่ม
เห็นไหมฉันจำชื่อคุณได้
แล้วของคุณนะฮะชื่ออะไรฮะ
เฮ้เฮ้
นามสกุล
ฮ่าฮ่า
พอเสร็จจากงานนาแล้วมาเถอะเดินชมกันเล่น อ่ะ ทุกท่านคอยดูครั้งหน้าเทปหน้ามุกเนี่ยจะเล่นทุกฉากเลยอ่ะ วันนี้ขอลาตัวไปก่อนลาตัวไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไปนั่ง
ขอลาตัวขอลาตัว
ขอลา ลา
ขอตัวลาไปก่อน พัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินได้ ดูอ่านี่เขา
อ๋อ นี่คุณตุ้มเมงใช่ไหมคะ ที่ฉันคุยกับคุณคุณตุ้มเมงใช่ไหม
ผมไม่ใช่ตุ้มแมง
คุณเป็นใครคะเนี่ย
ผมเป็นผู้กำกับแล้วก็เป็นเจ้าของค่ายที่เป็นเปิดสอนนักแสดงไง
อ๋อ คือดิฉันเนี่ยก็อยากให้น้องมี skill ในการแสดงค่ะ
โอ้ยแล้วเดินทางมากันไกลไหมเนี่ยเห็นบอกว่ามาจากจีนเลยใช่ไหม
มาจากเมืองจีนค่ะน้อง
โอ้เพลียกันเลยป่ะเนี่ย
ก็นอนเต็มอิ่มก็นอนเต็มอิ่มค่ะ
คุณเพลียซะหน่อยเถอะครับ ดูท่าทางลอยๆเพลียหรือเปล่าเนี่ย
งานเยอะ
อ่ะเยอะ
มันก็เลยเพลียๆค่ะ
อ๋อ
รับงานเยอะแบบนี้หนูมีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ นี่เลยค่ะพี่เบอร์ดี้ Black Red Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยสุดๆ ต้องลองค่ะ
และพี่ไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะมีน้ำตาลน้อยแคลอรี่ต่ำแค่ สามสิบห้า แคลเองค่ะ
เหมือนรู้ใจพี่เลยนะคะช่วงนี้พี่กำลังคุมน้ำหนักด้วยไหนพี่ขอเติมความเข้มสักกระป๋องสิคะมาค่ะคุณลูก อืม อือหือกลิ่นกาแฟหอมติดจมูกเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยอร่อยและดีขนาดนี้ กระป๋องนี้พี่ขอนะ
จัดไปค่ะพี่ แล้วตอนนี้นะคะ ทางเบอร์ดี้มีแคมเปญฉลองครบรอบ สามสิบ ปี แจกแหลกทั่วไทยลุ้นโชคสุดว้าว รวมมูลค่า สิบ ล้านบาทเลยนะคะ
ไม่ตายแค่ดื่มเบอร์ดี้ก็ได้ลุ้นโชคใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยคุณน้องขาแล้วพี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
ง่ายๆเลยค่ะพี่ แค่ add ไลน์ at เบอร์ดี้ World และกรอกรหัสใต้ห่วงสะสม ร่วมชิงโชคได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแลกแต้มได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และที่สำคัญกินเสร็จอย่าทิ้งห่วงนะคะพี่
แหมคุณน้องขา ถ้าจะแจกแหลกขนาดนี้ใครทิ้งอ่ะก็บ้าไปแล้วค่ะคุณงั้นกระป๋องเดียวไม่พอแล้วค่ะจัดมาให้พี่เลยสิบลังโอกาสแบบนี้ต้องคว้าแล้ว
จัดไปเลยค่ะพี่ หนูขนไปไว้หลังรถเหมือนเดิมนะคะ
ตกลงคุณขา
อ่ะผมจะมาสอนคุณดีกว่า
คุณเนเน่นี่ก็ต้องบอกว่าถือว่าในวงการบันเทิงตอนนี้คุณก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก
ไปลูกไป ดังมากที่เมืองจีน
แต่ว่าถ้าเรื่องจะเพิ่มเติมการโปรเจกต์เสียงเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็สำคัญนะครับคุณไล่เสียงเป็นไหมนะ
พอเรียนมาบ้างค่ะ
เอาถ้างั้นลองไล่เสียงให้ผมฟังหน่อยครับ
เสียง ไป เสียง เสียงไป ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณทำอะไรครับ
ไล่เสียงค่ะ
เป็นไงคะไล่เสียงอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นปนเลยค่ะ
ไล่เสียงไม่ได้ไล่แมวไล่เป็ดไล่ไก่อย่างนั้นชิวชิวไม่ใช่
เอาแล้วยังไงล่ะคะ
มันลำดับเสียงไงมันจะมีโดเรมีฟาซอลลาซีโด อะไรประมาณนี้เอาอย่างเงี้ยเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะบางทีมันไม่เหมือนกันนะหัวเราะแบบว่าสะใจ
ค่ะ
หัวเราะแบบธรรมดาปกติ
ค่ะ
หรือหัวเราะโทนเสียงต่ำอ่าไหนคุณเนเน่ลองหัวเราะปกติที่เคยหัวเราะด้วยครับ
ฮ่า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 
อันนี้คือหัวเราะแบบปกติ
ใช่ค่ะดูหนัง comedy โคเราะแบบนี้เลยค่ะ
คืออารมณ์ feel ไม่เหมือนกันเอ่อเวลาคุณหัวเราะปกติ นี่คุณหัวเราะแบบหมูยิ้มสยาม เอางี้เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะไล่เสียงหัวเราะให้คุณเอาเป็นเสียงสูงเสียงกลางธรรมดาแล้วก็หัวเราะแบบเสียงต่ำ
ครับ
ผมจะเริ่มจากเสียงกลางก่อนแล้วกันนะครับอ่ะลองหัวเราะครับ
ฮ่าฮ่า
อันนี้เสียงกลางนะแต่ถ้าตรงนี้
ฮ่า
อ่าเริ่มสูงขึ้นมาแล้วลองดูนะ
ฮ่า
ต่ำโอ้หัวเราะเสียงต่ำอ่ะลองดูอีกทีละหนึ่งสองสาม
ฮ่า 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 ฮ่าฮ่า
ได้ตะคริว
ลงแล้ว ตะคริว ไปปะโถคุณ เราว่าทำไมค้างนาน
ตะคริวฮะโทษทีฮะเดี๋ยวต่อไปนะฮะ ศิลปะการรำชั้นสูง
อุ้ยขอบคุณมากค่ะมีอะไรของอะไรก็ยัดมาให้น้อยหมดเลยนะคะ
เดี๋ยวจะให้ครูที่ประสบความสำเร็จได้มาสอนคุณเนเน่เป็นครูสอนรำครับผมเป็นศิลปะชั้นสูงเพราะฉะนั้นแล้ว
คุณขาไอ้รำดีไม่ดีเราดูยังไงคะ
รำมันก็รำดีก็จะรำสวย
โอ้ยคุณรำสวยจังเลย
ก็อย่างนี้ฮะตั้งวงก็ไปอย่างเงี้ย
อ๋อการตั้งวงนี่ยากไหมคะ
ก็ไม่ยากนะฮะ
ทำยังไงคะตั้งวง
สี่คนก็ตั้งวงได้แล้ว
วงรำ
วงดัมมี่ ทำไมโรงเรียนกูน่ากลัวเหลือเกินวะเนี่ย เอางี้เดี๋ยวคุณชัดชัยฮะเชิญทางนี้นิดนึงฮะ
เดี๋ยว
ไอ้คุณคุณอะไรนะโอ้เฮเฮ
คุณ
คุณเฮ
คุณคุณไม่จำชื่อฉันเลยอ่ะ
ผมลืมผมลืมผมลืม
ฉันชื่อ
ถ้าเกิดไม่จำเป็นอย่าไปลืมชื่อเขาอีก
ครับผม อ่ะคุณเนเน่เชิญทางนี้ด้วยครับ
คุณเนเน่เดี๋ยวคุณต้องคอยดูด้วยนะฮะ
เปิดตัวครูรำชั้นสูงเลยครับครูหลุยกับครูพดุงครับ
กูสงสัยมากเลยไอ้ที่ส่งอะไรมาให้กูดูคิดว่ากูจะทำได้ทุกอย่างเลยเหรอวะ แล้วเขามองยิ้มอยู่แล้วฮาก็ไม่ฮากูไม่รู้กูได้อะไร
ได้ความทึ่งปรบมือให้ครูหลุยและครูพดุงครับ
หุ่นละครโจหลุยเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละแขนงครับ
อ๋ออันนี้แขนงอะไรคะ
แขนงหมูกรอบแขนงหมูกรอบ
อ่ะนี่เป็นแบบฉบับของหมู่เกาะค่ะ
หมู่เกาะ
เป็นการรำแบบฉบับทางใต้
อ่ะเดี๋ยวจะให้คุณเนเน่มาเรียนรำกับครูหลุยนะ
คนไหน สวัสดีได้ครับ
น้องคนนี้ค่ะ
น้องเนเน่ครับ
เชิญครับน้องเนเน่ตอนนี้มันเป็นศิลปะชั้นสูงโดยเฉพาะท่ารำต้องออกดูแล้วแข็งแรงตั้งท่า
อ่ะนี่
ภาพเนี่ยต้องดูแข็งแรงอ่าประมาณนี้อ่าสวยมากสวยมากแต่สิ่งสำคัญดวงตานี้ต้องเปล่งประกายสะกดคนดูให้ร่วมการแสดงของเราพองตาที่หนูพองตาเป็นไหมหนูพองตาที่ลูก ยังไม่ได้พองตาเขาดู ดูพี่เขาไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ตามันก็พองเติมมายังไง
นี่แต่ยิ่งเติมยิ่งปิดไม่พองหรอก
อ๋อโอเคพองตาแบบพี่แล้วรำคู่กันดนตรีมาตาพองไว้ ตามองซ้ายมองขวากลิ้งกลิ้งอ่า
ตัวนี้ดี ตัวนั้นดี
เหมือนลิงหงอคงเลย
สวยงามลูกสวยงามมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ คุณตั้งใจมองมากเลยเหมือนอยากจะรำด้วย
ผมพร้อมเสมอครับผม
ได้ละงั้นรำสามคนเลยเดี๋ยวซ้อมพองตาก่อนพองตา
ผมชอบเขา
ต้องให้เปลือกตามันเปิด
ตาต้องออกจากเบ้าไปเนี่ย
อ่ะรำพร้อมกัน
ห้าหกเจ็ดไป
เดี๋ยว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  มึงดูพวกกูหรือเปล่า
โทษทีฮะ
ก็เต้นแล้วก็เต้นไปเรื่อยเปื่อย
เอางี้แล้วกันนะขอให้ครูกับคุณพดุงเนี่ยรำให้เต็มที่ให้น้องเนเน่ดูอีกที
ได้ได้
น้องเนเน่เชิญทางนี้ลูก
ทำไมหาแดกง่ายจังครับ แค่นี้มาเต้นสลับกันเต้นมั่ง
ไอ้รำแบบเนี้ยหาไปประกอบงานอะไรได้บ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็งานวันเด็กฮะก็งานวันเด็กฮะ
เอาเด็กจะได้รู้ศิลปะไงครับ
ไปร้องชิบหายไว้ปวกเหรอ
ก็คุณเนเน่พอจะได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ในชุดแบบนี้แล้วถ้าปล่อยให้รำคนเดียวได้ไหมโดยที่ไม่มีครูสอนนึกจินตนาการเอง
ฟิวเลยค่ะ
คุณเขาเคยรำแล้วเหรอ
เขาเคยรำ
ถ้ารำหนูก่อน
เนเน่ค่ะลูกโชว์ไปลูกที่เมืองจีนที่หนูไปรำแบบเนี้ย
เอางี้
โชว์เลยลูก
ใส่ท่าของหนูไปเองด้วยจินตนาการเองกับดนตรีประเภทนี้
เขาเรียกว่าเอามาเป็นฟิวชั่นหน่อยแบบผสมสตริงรวมกัน
อ่ามารวมกันเชิญเลยครับ ขอบคุณครับ นะครับ
ตาค่ะตา
นี่มีเสน่ห์มาก
เดี๋ยวแป๊บนึงขอถามนิดนึงอันอันนี้ผมผมต้องดูไหมอันนี้ผมผมต้องดูไหม
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ